เสร็จแล้วจ้ากุฏิ เสร็จแล้วค่ะกุฏิของหลวงพ่อเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ขอขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศจ้า บรรยากาศรอบวัด แล้วก็กุฏิ มาอัปเดตกุฏิให้ดู ปูกระเบื้องลายสวยมากเลย ลายสวยมาก ห้องน้ำ ห้องน้ำจ้า เสร็จแล้วก็จะพร้อมขึ้นมาอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ร่วมบริจาค ช่วยคนละเล็กคนละน้อยนะคะ คนละไม้คนละมือกันจ้า กระเบื้องลายสวยมากเลยค่ะ ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้ว โคมไฟ ไปกันเลยจ้า